กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวข่าวอาชญากรรมกันเพื่อนฆ่ากันตายในงานศพเป็นจุดจบของคนชอบเคลียร์คนมีเรื่องไม่ตายแต่คนที่ตายคือคนไปเคลียร์กันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายพิพัฒน์อายุ 48 ปีกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์ขอเท้าความนิดนึงกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขามีเรื่องกับไอ้กี้กันเพื่อนเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเขาก็เลยตัดสินใจไปซื้อปืนมากันเพื่อนเป็นปืน.357ช็อกโกแลตแมกนัมให้ไม่ใช่นะครับอันนั้นมันไอศกรีมตัวของพิพัฒน์เขาพกปืนตลอดกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขามีเรื่องกับไอ้กี้ทีนี้วันดีคืนดีในหมู่บ้านของเขามีงานศพกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์ก็ไปร่วมงานศพก็เลยไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคมกริตชื่อเล่นว่าเป้ผมขอเรียกสั้นๆว่าไอ้เป้ก็แล้วกันกันเพื่อนอายุ 29 ปีเป็นเด็กรุ่นน้องกันเพื่อนสองคนนี้ก็นั่งกินเหล้าด้วยกันประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้คือตัวของไอ้เป้กับไอ้กี้มันเป็นเพื่อนกันเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกันเพื่อนส่วนตัวของพิพัฒน์เขาเป็นเขยกันเพื่อนมาอยู่หมู่บ้านนี้นานอยู่พอสมควรก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรมากมายกับไอ้เป้กันเพื่อนพอกินเหล้าไปกินเหล้ามาตรงนี้ต่างคนต่างเมากันเพื่อนตัวของเป้ก็เลยปีนเกลียวกันเพื่อนถามถึงตัวพิพัฒน์ว่าตัวพิพัฒน์เก่งหรือมีปืนพกตรงนี้เองเหมือนการท้าทายกันเพื่อนตัวของเป้เย้ายวนกระเช้าเย้าแย่กันเพื่อนเหมือนกับการแซะบอกว่าพิพัฒน์มาเป็นเขยพิพัฒน์มาอยู่ตรงนี้ทำไมเก่งเหลือเกินพกปืนมาตลอดเห็นโชว์กลางโชว์เก่าชอบโชว์ปืนกันเพื่อนปรากฏว่าตรงนี้เองนะครับมันเป็นจุดแตกหักกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์เขาเมาอยู่แล้วกันเพื่อนเขาก็เลยฟิวขาดชักปืนออกมากันเพื่อนเป็นปืน.357ตรงนี้จ่อไปที่ศีรษะของเป้กันเพื่อนกดไปหนึ่งนัดเสียงดังแชะฮะไม่แตกสงันกันเพื่อนเป้ยิ้มแฉ่งบอกว่ากูรอดตายแล้วแต่มันไม่เป็นแบบนั้นกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์เอาด้ามปืนกระแทกไปที่ศีรษะของเป้กันเพื่อนเสียงดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะตัวของเป้ก็ร้องโอดครวญกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์ใช้ด้ามปืนตบเป้ไปหลายทีแต่เป้สู้ไม่ได้เนื่องจากว่าเขาตัวเล็กกว่ากันเพื่อนยอมให้พิพัฒน์กระทืบสงันกันเพื่อนมีการแจกสหบาทาบาทาไร้เงาไปหลายชุดกันเพื่อนเตะเสยปลายคางทำให้ตัวของเป้ถึงกับสลบกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองนะครับก็เกิดอาการตึงๆเกิดความชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อยกันเพื่อนจู่ๆก็มีวัยรุ่นในพื้นที่ประมาณ 4-5 คนซึ่งเป็นญาติกับเป้กันเพื่อนเขามองว่าพิพัฒน์ทำเกินไปไปกระทืบเป้ตรงนี้เองก็เลยปี่เข้ามาช่วยกันเพื่อนหนึ่งในคนที่เข้ามาช่วยนั่นก็คือลุงคานอายุ 51 ปีคนคนนี้เป็นญาติของเป้กันเพื่อนเขาเห็นว่าเป้ถูกทำร้ายก็เลยจะเข้ามาเคลียร์เข้ามาช่วยจังหวะนั้นเองตัวของพิพัฒน์กันเพื่อนตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมที่เขาตีศีรษะของเป้ชี้ไปที่ลุงคานกันเพื่อนหลังจากนั้นก็กดไปหนึ่งนัดรอบนี้แตกกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นงานศพปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของพิพัฒน์กันเพื่อนกระสุนแม่นยังกับจับวางจ่อเข้าบริเวณอกซ้ายของลุงคานกันเพื่อนตัดขั้วหัวใจตัวของลุงคานทนพิษบาดแผลไม่ไหว แกเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนนัดแรกไม่เป็นไรนัดต่อไปสมองกระจายให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกอำเล่นเฉยๆกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางจุดจบของคนเคลียร์ให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test บทสรุปสุดท้ายตัวของพิพัฒน์โดนข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านศรีเมืองชุมกันเพื่อนตำบลลออำเภอลอทำไมจังหวัดไปก่อนเลยให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยากันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายพิพัฒน์พลพรมเมืองกันเพื่อนอายุ 48 ปี คนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างที่แต่มาได้เมียที่นี่กันเพื่อนมาได้เมียที่บ้านศรีเมืองชุมมาอยู่ที่นี่นานอยู่พอสมควรกันเพื่อนขออนุญาตเท้าความกันนิดนึงกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของพิพัฒน์เขามีปัญหากับเพื่อนบ้านกันเพื่อนบ้านติดติดกันชื่อว่าไอ้กี้สองคนนี้เขม่นกันกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เกิดการด่าทอการด่ากันไปกันมากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของพิพัฒน์ก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนไปซื้อปืนขนาด.357 มาเป็นปืนไทยประดิษฐ์มาพกไว้กันเพื่อนพกเพื่อป้องกันตัวพกเพื่อป้องกันเหตุยังไม่เคยเอาไปยิงใครยังไม่เคยก่อเหตุกันเพื่อนพกไปงั้นๆพกไปเท่ๆกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนปรากฏว่าบ้านศรีเมืองชุมกันเพื่อนเขามีคนเสียชีวิตเขามีคนตายก็เลยมีการจัดงานศพขึ้นตัวของพิพัฒน์ก็เลยไปช่วยงานศพกันเพื่อนตามประเพณีคนต่างจังหวัดเวลามีงานศพคนในหมู่บ้านก็จะมาช่วยกันกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มในงานศพแห่งนี้ก็มีการตั้งวงกินเหล้ากันเพื่อนดึกๆไม่มีอะไรทำก็เลยนั่งสังสรรค์กันกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์ก็นั่งกินเหล้าในงานศพไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆของเขากันเพื่อนจู่ๆก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งเข้ามานั่งกินด้วยอายุ 29 ปีชื่อเล่นว่าเป้กันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าไอ้เป้ก็แล้วกันชื่อจริงๆของเขาก็คือนายคุมกฤษบุญวงศ์กันเพื่อนคนคนนี้อยู่ในหมู่บ้านนี้มานานกันเพื่อนเป็นเด็กถิ่นเด็กที่มานั่งกินกับพิพัฒน์มานั่งกินกับเพื่อนๆกันเพื่อนเขาก็นั่งกินไปเรื่อยๆต่างคนต่างกินกันเพื่อนคนละเป๊กสองเป๊กต่างคนต่างเมากันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเพื่อนคือตัวของเป้เองเขาเป็นเพื่อนสนิทกับกี้กันเพื่อนโตมาด้วยกันเรียนมาด้วยกันเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันพอเขารู้ข่าวว่าตัวของกี้มีเรื่องกับพิพัฒน์มานั่งกินเหล้ากับพิพัฒน์เขาก็เลยขายเรื่องให้กันเพื่อนเหมือนท้าทายเหมือนปีนเกลียวกันเพื่อนพูดเป็นภาษาเหนือว่าคิงพกปืนคิงคิดว่าคิงเก่งแล้วก่อลักษณะเป็นแบบนั้นไปผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกหรือเปล่ากันเพื่อนตัวของเป้ขายเรื่องเป็นภาษาเหนือกันเพื่อนมีการพูดแซะตัวของพิพัฒน์เห็นพกปืนบ่อยๆเห็นโชว์ปืนบ่อยๆคิดว่าเก่งคิดว่าเก่าหรือยังไงคิดว่าไม่มีคนกล้าเอาไม่มีคนกล้างัดหรือยังไงกันเพื่อนอารมณ์เหมือนจะอยากมีเรื่องลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนพอตัวของเป้ขายเรื่องให้ตัวของพิพัฒน์ก็ซื้อเรื่องทันทีกันเพื่อนไอชิบหายไอเด็กเมื่อวานเซอกันเพื่อนปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเพิ่งโตมาตอนมะนาวแพงมางัดกับกูซะแล้วกันเพื่อนแถมมาแซะในวงเล่าตอนเขาเมาอีกต่างหากกันเพื่อนท้าทายแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกันเพื่อนซึ่งตัวของพิพัฒน์เขาพกปืนประจำอยู่แล้วตัวของพิพัฒน์ตัดสินใจชักปืนขนาด.357 ออกมากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็จ่อไปที่ศีรษะของเป้ซึ่งนั่งอยู่ในวงเล่านั่งอยู่ใกล้ๆกันเพื่อนกดไปหนึ่งนัดเสียงดังแชะอ้าไม่แตกกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเป้ยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียว นึกในใจไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนแทนที่ตัวของพิพัฒน์จะพอแค่นั้นแต่เขาไม่พอกันเพื่อนอารมณ์มันได้ความโมโหมันมีกันเพื่อนก่อนหน้านั้นมึงแซะกูก่อนหน้านั้นมึงขายเรื่องให้กูตัวของพิพัฒน์ก็เลยตัดสินใจใช้ด้ามปืนตีไปที่ศีรษะของเป้กันเพื่อนหวดไปหลายทีเสียงดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะกันเลยทีเดียวกันเพื่อนด้ามปืนไม้ด้ามปืนเหล็กตรงนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนแต่เป็นของแข็งแน่นอนกดไปที่ศีรษะของเป้หลายทีกันเพื่อนสร้างความปวดร้าวสร้างความเจ็บปวดให้กับเป้อย่างมากมายถึงกับร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของเป้ไม่สู้กันเพื่อนเนื่องจากว่าพิพัฒน์มีปืนเนื่องจากว่าพิพัฒน์ตัวใหญ่กันเพื่อนเขาก็ยอมให้พิพัฒน์ตีไปจังหวะนั้นเองตัวของพิพัฒน์ก็เลยใช้ชุดบาทาไร้เงาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานประทานให้เป้หนึ่งชุดกันเพื่อนเตะไปที่ยอดหน้ากลางวงเล่ากันเลยทีเดียวตัวของเป้ถึงกับล้มฟุบไปดิ้นตะแงวตะแงวกันเพื่อนตรงนี้เองเขาสลบไปกันเพื่อนเป้เองแน่นิ่งไปแต่เขาไม่ตายกันเพื่อนแค่สลบเท่านั้นหลังจากนั้นมันก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายมีคนเห็นเหตุการณ์มากมายหลายคนคนอยู่ในงานศพกันเพื่อนมีชายฉกรรจ์ประมาณ 4-5 คนปรีเข้ามาหาพิพาทกันเพื่อนเพื่อจะควบคุมตัวเพื่อจะทำร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ปีกันเข้ามา 4-5 คนกันเพื่อนหนึ่งในนั้นก็คือลุงคานกันเพื่อนลุงคานแกมีชื่อจริงๆว่านายคานเทวีอายุ51ปีแกเป็นญาติของเป้กันเพื่อนเป้ถูกทำร้ายเป้ถูกเตะจนสลบแกก็เลยไม่พอใจแกก็เลยปีมาหาพิพัฒน์กันเพื่อนตัวของพิพัฒน์เห็นว่าจวนตัวเห็นว่าจวนเจียนเขาไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนถ้าไม่ทำอะไรเลยก็กลัวว่าจะถูกรุมประชาทัณฑ์เพราะคนเหล่านั้นเป็นญาติของเป้กันเพื่อนเป้เองถูกเขาทำร้ายกลัวว่าญาติของเป้จะมาทำร้ายเขากลับกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของพิพัฒน์ก็เลยตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมกันเพื่อนเป็นปืน.357 จ่อไปที่คนที่ปรีเข้ามาทำร้ายเขากันเพื่อนปลายกระบอกปืนชี้ไปที่ลุงคานหลังจากนั้นตัวของพิพัฒน์ก็กดไปหนึ่งนัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของพิพัฒน์กันเพื่อนรอบแรกไม่แตกแต่รอบนี้แตกกระจายกันเพื่อนกระสุนวิ่งแหวกอากาศพุ่งไปยังตัวของลุงคานกันเพื่อนเจาะทะลุบริเวณหน้าอกซ้ายกันเลยทีเดียวกันเพื่อนระยะจ่อๆระยะประชิดไม่เกิน 2-3 เมตรทำให้ตัวของลุงคานถึงกับล้มทั้งยืนกันเพื่อนหงายหลังถ่วนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนด้วยความแรงของปืนด้วยขนาดของปืนหลังจากนั้นผู้คนในงานก็โวยวายกันเพื่อนเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาคนถูกยิงคนถูกยิงคนถูกยิงลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเป้เองก็นอนสลบอยู่ส่วนลุงคานก็ถูกยิงกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของพิพัฒน์อาศัยช่วงชุลมุนกันเพื่อนตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีหายไปในความมืดมุ่งหน้าไปยังบ้านของเขากันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดก็เข้ามาดูเหตุการณ์กันเพื่อนตัวของลุงคานถูกยิงหนึ่งนัดกันเพื่อนกระสุนเจาะเข้าบริเวณอกซ้ายตรงนี้เองชาวบ้านก็พยายามปฐมพยาบาลกันเพื่อนมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จุนกันเพื่อนมีการแจ้งกู้ภัยไม่นานนักกู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนกู้ภัยมาช้าไปกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของลุงคานแกทนพิษบาดแผลไม่ไหว กระสุนตัดขั้วหัวใจแกเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนส่วนตัวของเป้เองนะครับกู้ภัยก็พาไปโรงพยาบาลกันเพื่อนตรงนี้เองเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่พอสมควรกันเพื่อนมีร่องรอยของปลายกระบอกปืนที่จ่อศีรษะเขามีร่องรอยของการถูกทุบตีด้วยของแข็งกันเพื่อนเรียกว่าหัวแตกหัวเปิดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเก็บพยานหลักฐานซึ่งตรงนี้เองก็เป็นร่องรอยของการต่อสู้กันกันเพื่อนมีการต่อสู้กันแบบบางๆรวมถึงสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเหตุชาวบ้านร้านตลาดเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวต้นเหตุคือไอ้เป้ให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกว่าคนก่อเหตุคือพิพัฒน์กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตามไปที่บ้านของพิพัฒน์ในจังหวะนั้นเองนะครับตัวของพิพัฒน์พยายามที่จะหลบหนีกันเพื่อนเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่บ้านแล้วก็พยายามที่จะขับรถกระบะหลบหนีปรากฏว่าเมียของพิพัฒน์กันเพื่อนตบบ่าเขาเบาๆแล้วกระซิบข้างหูบอกกับพิพัฒน์ให้ไปมอบตัวคนติดไม่ท้อคนรอเลี้ยวแล้วให้ไม่ใช่นะครับคนติดไม่ท้อคนรอก็จะรอต่อไปกันเพื่อนถึงหนูมีผัวใหม่เวลาพี่อยู่ข้างในหนูจะเขียนจดหมายไปหาพี่ให้ไม่ใช่นะครับอำเล่นเฉยๆเขาบอกว่าเขาจะรอผัวเขาเขาจะส่งเสียกันเพื่อนตัวของพิพัฒน์ก็เลยใจชื้นขึ้นมาเปลาะหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็เลยเดินทางไปมอบตัวที่สภ.จุนกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงบันทึกจับกุมตรงนี้เองตัวของพิพัฒน์กันเพื่อนเขาก็มีสาเหตุเขาก็มีเหตุผลอ้ายมีเหตุผลอีกแล้วกันเพื่อนเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนว่าตอนเขามีเรื่องกับเป้เขาได้ทำร้ายเป้จริงกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของลุงคานกันเพื่อนดันมาเสือกดันมาแจมเขาบอกประมาณนี้กันเพื่อนปรีเข้ามาจะทำร้ายเขาเขาไม่รู้จะทำยังไงถ้าเขาไม่ป้องกันตัวเขาไม่สวนไปเขาอาจจะโดนรุมทำร้ายได้รุมประชาทัณฑ์ได้เขาก็เลยป้องกันตัวโดยการใช้ปืนยิงไปกันเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจยิงแต่เขาแค่ยิงแม่นเท่านั้นเองกันเพื่อนนี่คือคำรับสารภาพของตัวพิพัฒน์กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้กับตัวพิพัฒน์3ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากันเพื่อนมาตรา288 อัตราโทษก็คือ15 ปีถึง20 ปีและไม่โทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต2ก็คือข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนตัวของเป้ไปแจ้งข้อหานี้ด้วยตัวเองเนื่องจากว่าเขาโดนพิพัฒน์เอาปืนจ่อหัวแล้วพยายามจะยิงเขากันเพื่อนรวมถึงมีการทำร้ายเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสตรงนี้เองเขามองว่าเป็นคดีพยายามฆ่ากันเพื่อนเขาก็เลยแจ้งจับตัวของพิพัฒน์เพิ่มอีก1ข้อหานั่นก็คือข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อน3ก็คือข้อหาพรบอาวุธปืนกันเพื่อนอัตราโทษก็คือ1ปีถึง10ปีนี่ก็คือ3ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของพิพัฒน์ได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของพิพัฒน์ก็ต้องจอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า30ปี40ปีกันเพื่อนตอนนี้เขาอายุ51ปีออกมาอีกทีเมียอาจจะมีผัวใหม่หรือออกมาอีกทีเขาอาจจะไม่มีชีวิตแล้วกันเพื่อนออกมาอีกทีอาจจะเป็นกระดูกห่อผ้าขาวออกมาก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางอีกหนึ่งเรื่องราวกันเพื่อนเป็นจุดจบของคนชอบเคลียร์คนมีเรื่องไม่ตายส่วนคนตายไม่ใช่คนมีเรื่องกันเพื่อนฟังไว้เพื่อเตือนสติฟังไว้เพื่อเตือนใจกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม